สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี FC ทุกคนยินดีเข้าสู่ช่องอัมพรiceland chanel นะคะ วันนี้เราได้พาเดินเที่ยวในเมืองเรกวิกนะคะเรกวิก ประเทศไอซ์แลนด์ เดินชมเมืองนะคะ เดินชม บ้านเดินชมห้อง เดินชมดูสถานที่ในเมืองของประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ มารับชมได้นะคะ ยินดีเข้าสู่บ้านอัมพรiceland chanel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อัมพรด้วยนะคะ กดติดตาม กด1ไลค์1แชร์ค่ะ ดูบ้านสวยนะคะ เดินดูบริเวณรอบๆบ้านนะคะ อันนี้ของ บ้านในเมืองนะคะ บ้านในเมือง ในเรกวิก สดชื่นมากนะคะโดนหญ้าไม้เนี่ยฝนก็เหมือนทำท่าจะตกนะคะ ทุกคนมารับชมได้นะคะ ช่องอัมพรiceland chanel โคโลกเหนือค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวจ้าบรรยากาศ ดีมากนะคะ วันนี้บรรยากาศดีจังค่ะทุกคน มานะคะมาเดินดูเที่ยวในเมืองประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ ในเมือง โอ้ยวันนี้ไม่มีรถวิ่งเลยเงียบจังเลย พากันเดินเที่ยวเลาะเลาะเดินรอบบริเวณเมืองเรกวิกค่ะ รถวิ่ง ไฟแดงนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะทุกคน ต้นไม้เยอะ มีสวน ดอกไม้ริมทางจ้า วิวสวยมากเลยค่ะ เดินไปเรื่อยๆจ้า เดินไป ชมต้นไม้ รอบๆริมทางนะคะ ต้นไม้มีต้นไม้สมดุลทางมีดอกไม้ด้วยจ้า พรก็พาเพื่อนๆดูนะคะเดิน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 เข้าไปเดินเข้าไปมีต้นไม้ มีดอกไม้นะจ๊ะแล้วก็มีสวนสาธารณะที่จะต้องเดินไปดูนะคะ เดินไปจ้าเดินไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเดินไปดูสวนสาธารณะ แล้วก็จะไปดูเป็ด ดูเป็ดดูเดินทางไปนะคะเดินไปด้วยกันจ้า ดอกไม้สวยงามมากนะคะ ดอกไม้ต้นไม้ สดชื่นนะคะนี่สวนสาธารณะนั่งดู พักผ่อน มีดอกไม้นะคะ ได้มีโอกาสได้มาดู รูปปั้น มาแล้วจ้าเดินมาถึงเป็ดแล้วนะคะ อาหารเป็ด นี้เราไม่ได้ให้อาหารเป็ดนะคะ มาแล้วจ้า ให้อาหารเป็ด ถึงเป็ดแล้วจ้า ดูน้ำสวยมากเลยนะคะ ดูจ้าดูจ้าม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 าดูจ้า เป็ดกำลังบินสนุกสนานเลยนะคะให้อาหารเป็ด เป็ดเรกุวิก ประเทศไอซ์แลนด์ขั้วโลกเหนือนะคะ บินไปบินมาสนุกจังเลยนะคะอาหารอร่อยมากเลยเป็ดได้กินอาหารดื่มใจตามใจ มีเพื่อนๆมาโยน ให้เป็ดทานนะคะ อาหารเป็ดจ้า หลายคนเลยนะคะ มาให้อาหารเป็ดจ้า เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ตรงนี้ กำลังจะดูเป็ด ใครแวะเข้ามา มาดูเป็ดด้วยนะคะ เป็ดที่ประเทศไอซ์แลนด์ ประเทศที่น่าท่องเที่ยวมากๆ นะคะ ประเทศเมือง ประเทศเล็กๆ ประเทศหนึ่งนะคะ ที่ชาว tourist มาเที่ยวเยอะเลยนะคะ ตอนนี้นกกำลังกินอาหารอยู่นะคะ สวยงามมากจ้า มานะคะ มาดูนกด้วยกันค่ะทุกคน ใครเข้ามาช่องอัมพรไอซ์แลนด์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อัมพรด้วยนะคะ เป็ดกำลังบินแย่งอาหารกันนะคะ มาให้อาหารเป็ดนะคะทุกคน มารับชมกันได้นะคะ เขามีความสุขมากเลยดู ได้กินอาหารอิ่ม เขาก็บินมานะคะ กดไลค์กดแชร์ให้อัมพรด้วยค่ะ